บวชเพื่อสะสางไม่ได้บวชเพื่อสะสมนะ อ่ะมาต่อมาต่อขยายความเรื่อง พระเริงรัก กับแม่ชีใช่ไหมพระมั่วแม่ชีเออนะ ตอนเด็กๆเนี่ยอาตมาเนี่ยคิดว่าพระได้กับแม่ชีแล้วมีลูกเป็นเณร <laughs> เออ นะทำไมหลายคนสงสัยว่าทำไมอาตมาเรื่องแบบนี้ทำไมอาตมายังหัวเราะได้อะไรอย่างเงี้ยนะยังหัวเราะยังเป็นเรื่องเล่นๆนะมันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะนะ เราควรทำใจ ให้ อยู่กับความเป็นจริงในเรื่องจริง นะวางใจให้มัน มองเห็นความเป็นจริงของโลกธรรมมันเป็นอย่างเงี้ยความจริงมันเป็นอย่างเงี้ยมึงจะไปทำยังไงอ่ะ เหมือนพระหลายๆรูปออกมา จะเราจะไป acting ทำไมอ่ะ acting ไปเหมือนแบบโกหกตัวเองตัวเองรู้สึกยังไงกูก็แสดงความรู้สึกของกูออกมาอย่างนี้ ใช่ไหม ทำไมต้องไป acting เหมือนพระที่มาเทศแบบ เทศแบบเสียงนิ่มๆนวลๆ พอเราเห็นข่าวของพระทุกวันนี้แล้ว เราก็ละเหี่ยใจ เศร้าใจเป็นยิ่งนัก ทำเป็นเศร้าเพื่อ ทำไมต้อง acting ทำเป็นเศร้าด้วยอ่ะ ในเรื่องความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นนี่มันคือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น เราก็แค่ทำใจรับรู้ว่าเออมันก็เป็นเรื่องของมันอย่างเงี้ย นะแล้วมันก็ไม่ได้เกิด ขึ้นเฉพาะในยุคนี้ มันก็เกิดมันแต่สมัยพุทธกาลแล้วแต่ละยุคแต่ละยุคอย่างที่เล่าให้ฟังมันเกิดอย่างนี้มา เป็น เป็นเรื่องปกติ เออเราก็แค่ได้แค่กรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแค่นี้จบ อืมมึงทำกรรมดีมึงก็ได้ดีมึงทำกรรมชั่วมึงก็ได้ชั่วแค่นั้นเอง เราจะไปทำทำไมอ่ะไปทำหน้าตาแบบเศร้า ละเหี่ยใจเหลือเกินและมันอะไรมันจะดีขึ้นเหรอเหรอ ไม่จำเป็นอ่ะ รู้สึกยังไงก็ ก็ ก็อาตมา acting ไม่เป็นอ่ะ เสแสร้งแกล้งพูดแกล้งทำแกล้งโกหกอะไรอย่างนั้นไม่เป็นหรอก แกล้งทำเป็นพูดนิ่มๆอาตมาสามารถที่จะ acting พูดแบบคำหวานๆนิ่มๆก็ได้แต่อาตมาไม่ทำมันไม่ใช่ตัวของอาตมา ใช่ไหม ตัวของเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมจะต้องไป acting มันด้วยอ่ะ เออ โกหกตัวเองและโกหกญาติโยมไปเพื่ออะไร อืมเป็นคนโผงผางกระโชกโหกหักอย่างนี้ก็พูดไปอย่างเงี้ยพูดมาอย่างเงี้ย ก็เทศอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เออ นะ อ่ะมาต่อกัน อ่าเรื่องนี้ใช่ไหม อ่าทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องสำนักงานพระพุทธศาสนาหรือ หรือญาติโยมเนี่ยที่เป็นพุทธบริษัทเนี่ย ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนี่ยเรื่องพระกับชีพระกับสีกาอะไรอย่างเงี้ย นะมันไม่ได้มีแค่ ไอ้ที่เป็นข่าวมันก็มีส่วนเดียวส่วนน้อยไอ้ที่ไม่ได้เป็นข่าวมันก็เยอะแยะเกลื่อนหมด เชื่อว่าอย่างนั้น และมันก็น่าจะเป็นอย่างที่อาตมา คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนี่แค่ แสดงความคิดเห็นนะอ่าแค่ความคิดเฉยๆว่าเออมัน มันน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าประมาณนั้น อืม อืม ก็ตรวจสอบกันดูแต่ละวัดแต่ละอะไร เออ เรื่องเรื่องตรวจสอบก็ส่วนเรื่องตรวจสอบเรื่องที่ถ้าโยมเห็นนะที่อาตมาพูดไปในคลิปสั้น ถ้าญาติโยมเห็นในฐานะที่เป็นพุทธบริษัท สี่พุทธบริษัทอะไรก็แล้วแต่ ถ้าโยมรักในพระพุทธศาสนาจริงๆอยากจะปกป้องพระพุทธศาสนาจริงๆในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราเห็นพระกระทำตัวไม่ดี ไม่ว่าจะมั่วแม่ชีหรือไปมั่วสีกาอย่างนั้น โยมสามารถเดินเข้าไป อ่า สลัดผ้าออกได้เลย ดึงผ้าจีวรออกได้เลย อ่า และถ้าเออ ถ้าจะ ใจดีหน่อยก็ อ่าซื้อกางเกงกับซื้อเสื้อตาห่านอะไรก็ได้ เอาไปให้หน่อยก็ดีแล้วก็ดึง ไม่ต้องมาทำพิธีลาสิกขาหรอก ลาสิกขาคืออะไร สิกขาแปลว่าศึกษา ลาจากการศึกษาแล้วพระมาบวชเพื่อศึกษาอะไรมาศึกษาสิกขาเพื่อสิกขาเรื่องอะไรเรื่องของคำสอนพระพุทธเจ้าเอ้า ในเมื่อมึงไม่ได้ มาศึกษาเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้ามึงก็ไม่จำเป็นต้องลาสิกขานี่ มึงมาศึกษาเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องมั่วกันเนี่ยนะ เรื่องมาศึกษาเรื่องไม่ได้มาศึกษาเรื่องพระธรรมคำสอนแต่มาศึกษาเรื่องอ่าสืบพันธุ์ ของสัตว์เนี่ยนะแล้วก็มาศึกมาสืบพันธุ์กัน มาผสมพันธุ์กันในวัดอย่างเงี้ยนะ เหรอนี่เหรอคือคำว่าศึกษาของพวกเองนะเพราะฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นต้องลาสิกขา ดึงผ้าออกได้เลยตามพระธรรมวินัยก็บอกอยู่เนี่ยปาราชิกสี่มีอะไรบ้างหนึ่งในนั้นก็คือ อ่า อันนี้ใช่ไหม เสพเมถุนใช่ไหมไม่ว่าจะสัตว์ เดรัจฉาน ไม่ว่าจะคนหรือไม่ใช่คน ผีสาง เทวดาอะไรก็แล้วแต่เถอะ นางฟ้า <laughs> แล้วแต่เถอะอ่า อ่า เสพเมถุนเสพกามกันเนี่ย ให้ขาดจากการเป็นพระเสีย คือโทษมันสำเร็จแล้วเข้าใจไหม คือความผิดมันสำเร็จแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาลาสิกขงสิกขาหรอกเพราะพวกเองไม่ได้สิกเพราะพวกเองไม่ได้มาศึกษาพระธรรม แต่มาศึกษาการ การ ผสมพันธุ์การสืบพันธุ์เหมือนกับสัตว์โลกทั่วๆไปเหมือนกับ ทางโลกเขาอะ ในเมื่อละในส่วนในเรื่องของทางโลกเขาทางโลกเขาจะสืบพันธุ์อะไรก็แล้วแต่เขานะในเมื่อเราละไม่ได้เพราะว่านักบวชต้องละในเรื่องนี้ มันละไม่ได้ ก็ไม่สมควรที่จะบวชอ่ะก็อยู่ทางโลกไปแล้วก็อยากจะสืบพันธุ์มึงจะสืบพันธุ์ เท่าไหร่มึงก็แล้วแต่มึง นั่นเป็นเรื่องของทางโลก แต่เรามาเข้ามาสู่ทางธรรมแล้วก็มันต้องละ เออ เหมือนพระหลายๆรูปเนี่ยนะ เออส่วนมากจะเป็นพระที่ ตอนเป็นโยมเนี่ยตอนเป็นฆราวาสญาติโยมเนี่ยหน้าตาไม่ค่อยดี ไม่เคยมีความรักอะไรเลยอ่าอะไรเงี้ยไปจีบใครก็ไม่ได้อาตมาก็ไม่ได้ว่าอาตมาหน้าตาดีอะไรนะ <laughs> ไปจีบผู้สาวไปจีบสาวๆไปจีบ ก็ไม่มีใครชอบอะไรพอมาเป็นพระมันจะมีที่อาตมาเคยทำ คลิปหนึ่งมานะเอ้ยไม่ใช่ทำคลิป เออพูดมาหลายๆครั้งหลายๆรอบว่ามันมีพวกมิจฉาชีพ อ่าพระคุณเจ้าทุกรูปนะขอ อ่ากราบนมัสการ สหธรรมิกทุกคนทุกท่าน ที่มันมีมิจฉาชีพที่มันพวกที่มาเหมือนจะมาจีบพระมาจีบพระแล้วก็มาหลอกกินเงินพวกท่านทั้งหลาย นะ อ่าพอพระที่หน้าตาไม่เคย ไม่เคยมีผู้สาวหน่อยพอมาเป็นพระพอมีสาวๆพวกนี้มาจีบก็หลงกล อ่าหลงกลแล้วก็คลั่งรักคลั่งรักถึงกับโพสต์ โพสต์มีรูปหนึ่งนะตักเตือนไปแล้วนะอืมแล้วก็โพสต์คลั่งรักไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดเนี่ย อืม คู่บุญของเราเราก็จะรักนะมีการโพสต์ภาพด้วยนะนี่คือแฟนของเราจะรักคนคนนี้คนเดียวก็เลย อ่าตักเตือนไปแล้ว อืมตอนนี้ก็ไม่เห็นเห็นหายเงียบไปแล้วนะไม่รู้ไม่รู้อ่า ไปเลิกเป็นเพื่อนอาตมาแล้วมั้ง ตักเตือนไปถ้าท่านท่านต้องควรรู้ท่านอยู่ในสถานะใด เป็นพระยังยังละทางโลกอย่างนี้ไม่ได้ศึกษา ศึกไปแล้วก็ ไป ไปใช้ชีวิตทางโลกให้มันให้มันอิ่มก่อน อ่าส่วนมากนะ อ่า อ่าสิ่งที่มันเป็นอันตรายกับพระที่บวชเข้ามาเนี่ยส่วนมากจะใช้ชีวิต หนึ่งหนึ่งคือใช้ชีวิตในทางโลกไม่เคยใช้ชีวิตในทางโลกคล้ายๆกับบวชมาตั้งแต่เป็นเณรบวชเรียนมาตั้งแต่เป็นเณร อ่าทั้งบาลีทั้งธรรมจนได้เป็นมหา ถึงมหาถึงประโยคเก้านั่นน่ะนะ เรียนบวชเรียนมาตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเณรไม่เคยใช้ชีวิตทางโลกนี่ก็อันตรายเพราะฉะนั้นถ้ามันมีความรักๆใคร่ๆแบบทางโลกมากระทบเนี่ยส่วนมากจะสึกอ่าเพราะฉะนั้นอย่าให้มันหม่นหมองอย่าให้มันเศร้าหมองอย่าให้มันเกิดเรื่อง เรื่องที่มันไม่ดีขึ้นกับ ภายในวัดเรียบสึกเสีย สึกแล้วไปใช้ชีวิตทางโลกให้ให้มันให้มันรู้ อ่ารู้ว่าโทษมันเป็นยังไง มันมีโทษมีคุณมันเป็นยังไงการใช้ชีวิตทางโลกเนี่ย อืมอ่าสองคือ ผู้ที่ใช้ชีวิตในทางโลกยังไม่คุ้ม ยังไม่เคยมีเมียมีลูกมีเมียยังไม่เคยเจ็บช้ำน้ำใจในทางโลกมาเนี่ย ยังไม่รู้ความทุกข์ของทางโลกมันเป็นยังไงเนี่ยพวกนี้ก็บวชได้ไม่นานเดี๋ยวก็ต้องออกไปหาทางโลกส่วนที่บวชได้นานๆเนี่ย อ่าสองช้อยก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าอาตมาว่าจะบวชไม่ได้นานนะบางคนก็บวชตั้งแต่เป็นเณรมาจนเป็นพระจน ครองผ้าเหลืองจนมรณภาพไปตลอดชีวิตก็มีไม่ใช่ไม่มีอันนี้ยกขึ้นมาให้ฟังว่าส่วนมากเข้าใจไหมเออว่ามันจะเป็นผันนี้เป็นประมาณนี้ เออ อ่าแล้วก็ พระที่บวชได้นานๆเนี่ยเพราะเขารู้ว่าโทษของทางโลกมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วนะใช้ชีวิตในทางโลกให้มันคุ้มแล้ว เออมาบวชอ่าและเจอความสุขในทางธรรม คนประเภทเนี้ย พระประเภทเนี้ยจะบวชได้นาน บวชได้ตลอดชีวิตเลยแหละ เหมือนพระพุทธเจ้าท่านก็เสวย สมมุติสุข <laughs> สุขแบบสมมุติสุขแบบจอมปลอมในทางโลกมาทั้งเป็นเจ้าชงเจ้าชายทั้งมีลูกมีเมียมีอะไรมาก่อนเหมือนกันพระพุทธเจ้าท่านก็เบื่อหน่ายจากทางโลกท่านถึงมาบวชท่านถึงมาแสวงหา พระนิพพานแล้วก็พบพระนิพพานแล้วก็ เผยเผยแพร่ต่อกับสาวกอะไรไปเนี่ย นะ ใช่ไหม นะถ้ายังไม่เคยใช้ชีวิตทางโลกเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นอันตราย กับ สมณเพศของท่านอืม แล้วก็พระที่ไม่ค่อยหน้าตาไม่ค่อยจะดีนะ ไม่เคย มีสาวๆพอมีสาวๆมาจีบเขาจะมาหลอกกินเงินนะนะ เออก็หลงกล ก็คลั่งรักซะ เออคลั่งรัก มานี้ อ่า มาไปรักในทางเป็นพงเป็นแฟนอ่ารักรักเพราะความเมตตามันมันดี รักความรักแบบเมตตานะรักอันบริสุทธิ์อ่ะ มันไม่ได้ชักมันไม่ใช่รักแบบ มี กามราคะมีไฟสวาทมี มีความรักแบบ ชายหนุ่มหญิงสาวรักแบบแฟนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่ได้ท่านท่านเข้าใจอะไร หรือเปล่าถ้าท่านมีความรักอย่างนี้เกิดขึ้นกับหัวจิตหัวใจรีบสึกซะ เออมารมาประจนท่านแล้วนะรีบสึกไป อืมอย่าให้เรื่องไม่ดีมันเกิดขึ้น ขณะที่ท่านยังครองผ้าร่มกาสาวพัสอยู่หรือว่าเกิดขึ้นในวัดรีบสึกไปอย่างนี้น่าชื่นชมลูกผู้ชายตัวจริง เออ ส่วนพระที่เป็นข่าวที่มั่วแม่ชีนะนะ ก็อย่างที่พูดมา ก็สามารถ ดึงผ้า อ่าจีวรออกเลยเพราะว่า อ่าโทษมันจะได้สำเร็จไปแล้วอืมสำเร็จโทษมันโทษมันเกิดขึ้นแล้วมันได้สำเร็จไปแล้วความผิดมันได้สำเร็จแล้วเข้าใจไหมนะ เออ ก็ไม่จำเป็นต้องสึกสึกหรอกดึงผ้าออกเลย เออ อืม นะ ถ้าไม่ยอมถ้าไม่ยอมถอดผ้าออกใช่ไหมดึงผ้าออกแล้วยัง ไม่ยอมใส่กางเกงกางเกงเตรียมกางเกงเตรียมเสื้อไปให้ด้วยนะถือไม้ค้อนไปหนึ่งอันหนึ่งไม้หน้าสามไปหนึ่ง เออไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนกางเกงก็ฟาดมันทีนึงในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธกูรักศาสนาพุทธก็บอกไปดิ มึงทำเสื่อมเสียต้องโดนโบยสักยี่สิบครั้ง เออประมาณนั้น <laughs> อาตมาก็สายรักมันบอกเลย เออย้อนแสงด้วย อ่ะ ก็หลังจากมาจากบิณฑบาตนะ <laughs> เออบิณฑบาตนะ อ่า <laughs> มีผักมาด้วย เออ ก็ตามทุ่งท้องทุ่งนาเนี่ยบิณฑบาตตามนี้แหละ ตามทุ่งตามนาเนี่ยแหละ เออ เออเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าพระมันจะรวยมีเงินมีทองนะบิณฑบาตตามเนี้ยโยมคิดว่าอาตมาจะมีเงินไหม <laughs> ไม่ได้มีเงินมีคำหรอกนานๆทีเนี่ยนะมีแต่โยมแม่มา จะมาถวายปัจจัยให้ฟังก็เล่าให้ฟังแล้ว มาถวายไว้ให้เติม เติมอ่าเติมอินเทอร์เน็ต ให้มาเผยแผ่ธรรมะนี่แหละถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่สามารถที่จะเผยแผ่ธรรมะได้ อืมเติมอินเทอร์เน็ตเพื่อเกิดประโยชน์ก็โอเค อืม แต่ว่าไม่มีเงินเลยก็ไม่ได้แต่มีมีแต่ก็มีแต่ก็หมดนะมีก็หมดก็เติมแล้วก็หมดก็พอ ก็ไม่ได้ว่ามีเพื่อสะสม เออมีแล้วก็สะสาง สะสางไปอย่าให้มันมาอย่าให้มันมา เก็บเอาไว้นานนะเป็นพระเนี่ย บวชเพื่อสะสางไม่ได้บวชเพื่อสะสมนะ นะ อ่า แล้วก็อะไรอีกอะ เรื่องพระเรื่องแม่ชี มันจะมีอะไรพูดอะไร จะพูดอะไร ไม่ว่าพระหรือแม่ชีหรือพระกับสีกาหรือพระกับ อ่า อ่า อะไรอ่ะ พระกับผู้ชายพระกับหนุ่มๆเหมือนกัน หลวงเจหลวงซ้อทั้งหลายแต่นะ อ่า เสพเมถุนเนี่ย อ่าเสพเมถุนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องกับผู้หญิงหรือผู้ชายแม้แต่สัตว์เดรัจฉานหรืออมนุษย์ เป็นผีสางเทวดามันก็มันก็ผิดก็คิดก็เสพเมถุนนะ นี่ดู คนใส่บาตรอาตมา อ่า วิถีทางวิถีแห่งการ บิณฑบาตนะ อืม